พริกขี้หนูนะครับ ก็ปลูกไปได้ 3 เดือนแล้วนะครับ เริ่มมีเมล็ดออกมาแล้วนะครับผม พริกนะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ปลูกไว้อยู่ที่ 20 ต้นนะครับ ก็เอามาปลูกแบบว่ายังไงอะทดลอง ปลูกนะ ทดลองปลูกแล้วก็ทดลองปุ๋ยนะครับที่ใช้เอง นะครับ อันนี้นะผมใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ใช้ปุ๋ยหมักเพียวๆเลยนะครับ ทุกคนดูนี่เห็นไหม โอ้โหเม็ด สวยนะครับ อันนี้เป็นขี้หนูพันธุ์อีโต๊ะนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีลูกผสมมาด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เมล็ด จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่เห็นไหม อุ้ยดกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว สักประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมก็จะทยอยนะครับ ผมเก็บเมล็ดขายนะครับ ให้กับแม่ค้านะครับ เรากินเองไม่ไหวหรอกนะครับ เพราะว่ามันเยอะ นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1 กิโลได้ นะครับ นี่เห็นไหมเริ่มที่จะมีเม็ดแดงๆออกมาแบบนี้แล้วนะฮะ นี่เนาะ ชุดเนี้ยผมเอามา 20 ต้น นะครับ นี่ มันมีบางต้นที่ตายไปก็มีนะครับ ก็ไม่ได้ อะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็คือเป็นชุดใหม่นะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ 3 เดือนนะครับ เราได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมยังมีความคิดเลยนะว่าโอ้โหเนี่ยเรามีอย่างนี้สักประมาณสัก100 ต้นนะครับ แล้วออกมาสักประมาณนี้นะครับ โอ้ได้แน่นะ 2-3 โล ตอนนี้ก็กิโล150นะครับ ก็ตีไปนะ ได้อยู่ประมาณ400 บาท นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เมล็ดที่ผมเอามาปลูกเนี่ยนะ มันคือพันธุ์เดียวกันนะ ตอนที่ผมสั่งอะ แต่พอเอาเข้าจริงมันไม่ใช่อะสิ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาหลักอยู่แล้ว นะครับ ปัญหาหลักๆเลยก็คือว่าถ้าเมล็ดมันไม่มีออกมาเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นปัญหาใหญ่นะ ตรงนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเอามาลงอีกนะครับปลูกไล่ๆกันนะครับ ห่างกันแค่เดือนเดียว ก็เริ่มมีเมล็ด เริ่มมีดอกมาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม มาละ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ประสบความสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีดอกมีเมล็ดแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องมาลุ้นกันเพราะว่าเราจะขายได้สักประมาณกี่บาทนะครับผม พริกบอกก่อนนะปักหลักช่วยได้เยอะนะครับแล้วพริกถ้าเราปลูกให้มันเอ็นไปเลยนะครับ ผลจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจาก1ต้นเนี่ยนะครับ เราจะได้ 4-5 ต้นในต้นเดียวกันนะครับ ยิ่งโน้มแขนงออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะ มันก็ยิ่งจะแตกออกมานะครับผมเราก็จะมีพริก ที่มากขึ้นนะครับ ได้ผลผลิตมากขึ้นในต้นเดียวกันนะ ยิ่งโน้มมากนะครับ ผมเราก็จะ ได้พริกพันธุ์ทรงพุ่มสวยๆด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเนาะให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ